สวัสดีครับผมตูนนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิม1ทุ่มนะครับกับการทำนายดวงความรักตามวันเกิดนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาวคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับผมประจำเดือนสิงหาคม 2565 นะครับผมสวัสดีชาววันพฤหัสบดีทุกท่านด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับผมตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามมากกว่า 12,000 ท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วเดี๋ยววันเสาร์นี้นะครับกิจกรรมไลฟ์สดนะครับขอบคุณแฟนรายการดูดวงฟรีคนละ1คำถามนะครับในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมที่จะลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับใครมีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับส่วนแล้วก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมได้ทำ time stamp เอาไว้ให้นะครับผมโดยแบ่งการทำนายออกเป็น3ช่วงนะครับช่วงคนมีคู่คนมีคนคุยและคนโสดนะครับใครที่อยากจะกดเข้าไปดูในช่วงไหนก็สามารถกดเข้าไปได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมกับการทำนายดวงของชาวคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเอาคนมีคู่ก่อนเลยนะครับผมขอดวงความรักนะครับ ของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีของคนมีคู่ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับ ของคนมีคู่นะครับที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับผมสำหรับดวงความรักของชาววันพฤหัสบดีนะครับผมในช่วงประมาณปลายเดือนกรกฎาคมก่อนจะเข้าสู่เดือนสิงหาคมเกิดปัญหาของคุณกับคู่รักมากพอสมควรเหมือนกันนะครับผมอาจจะเกิดจากความดื้อความรั้นนะครับผมแล้วความเห็นแก่ตัวของคู่รักหรือว่าความหึงความหวงที่มีมากเกินไปก็เป็นไปได้นะครับผมอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อาจจะเหมือนกับไม่ค่อยที่จะเปิดตัวเองออกมาสักเท่าไหร่แล้วก็มีภาวะของการที่เอาเปรียบแล้วก็เหมือนกับว่าค่อนข้างจะดื้อแล้วก็มีความเห็นแก่ตัวอยู่พอสมควรนะครับผมเหมือนกับว่าเขาอ่ะจะไม่ยอมให้คุณไปไหนเลยค่อนข้างจะหวงค่อนข้างจะหึงคุณแต่ว่าคุณอ่ะไม่มีสิทธิ์จะไปหึงเขานะครับผมจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับคุณและเขานะครับผมทำให้เกิดปัญหากันพอสมควรเหมือนกันนะครับผมดูท่าทางแล้วเนี่ยจะเจอกับคนที่ค่อนข้างจะมีความซุกซนมากพอสมควรแล้วก็ดื้อรั้นหัวชนฝามากพอสมควรนะครับผมมาเป็นไพ่ของเด็กดื้อนะครับผมทำให้คุณกับเขาเนี่ยเกิดปัญหากันขึ้นมานะครับในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมก่อนจะเข้าสู่ช่วงเดือนสิงหาคมนะครับผมค่อนข้างจะมีปัญหาที่สร้างความหงุดหงิดรำคาญใจให้กับชาววันพฤหัสบดีไม่ใช่น้อยนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการที่อาจจะหวงพื้นที่ส่วนตัวมากกันมากเกินไปหน่อยนะครับผมเรียกได้ว่ามีความแบบยังไงครับมีความหวงคุณไม่ให้คุณไปไหน แต่คุณนะครับผมไม่มีสิทธิ์จะไปหึงไปหวงอะไรเขาเลยนะครับผมเขาจะเที่ยวสนุกสนานกับเพื่อนจะไปไหนมาไหนเขาก็ทำได้เต็มที่แต่กลับกันเนี่ยคุณนะครับผมห้ามไปไหนเลยนะครับผมช่วงนี้คุณค่อนข้างจะมีความรู้สึกอึดอัดกับคนรักของคุณไม่ใช่น้อยนะครับผมอึดอัดกับความที่คุณมีความรู้สึกเหมือนกับโดนเอาเปรียบนะครับผมเหมือนกับโดนเอาเปรียบเหมือนกับโดนภาวะของการที่เห็นแก่ตัวพอสมควรนะครับผมเหมือนกับเธอจะไปทำอะไรก็ได้ไปนู่นไปนี่เธอก็ทำได้เต็มที่เลยแต่กับฉันเนี่ยไม่มีสิทธิ์จะทำอะไรทั้งนั้นนะครับผมจะเป็นภาวะที่เกิดขึ้นสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับผมแล้วก็เป็นภาวะที่คุณจะต้องอดทนอดกลั้นแล้วก็ใช้ความพยายามในการที่จะทนรับกับนิสัยเขามากพอสมควรเลยนะครับในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนะครับผมอย่างไรก็ตามนะผมท่าทีของเขาเนี่ยมันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับผมถึงแม้ว่าจะมีภาวะของการที่ค่อนข้างจะดื้อรั้นค่อนข้างจะหวงค่อนข้างจะอะไรต่างๆนานาก็ตามนะผมแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็จะมีภาวะของการที่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะครับผมค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะครับผม ถึงแม้ว่าคุณจะยังปวดหัวอยู่ก็ตามจนในบางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นที่ลังเลเลยก็ตามนะครับผมว่าจะเอายังไงดีนะครับผมจะอดทนอย่างนี้ต่อไปดีไหมนะครับผมเพราะค่อนข้างจะเบื่อแล้วคุณค่อนข้างจะเบื่อกับนิสัยใจคอของเขากับการที่เขาค่อนข้างจะเอารัดเอาเปรียบคุณแล้วก็ค่อนข้างจะเที่ยวสนุกสนานมากเกินไปหน่อยนะครับผมทำให้ในบางคนเนี่ยอาจจะเกิดถึงขั้นที่อยากที่จะยังไงครับอยากที่จะคิดหนักขึ้นมาเลยว่าจะอดทนอย่างนี้ต่อไปหรือว่าจะยุติกับความสัมพันธ์ดีนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่บอกแล้วผมมันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้นะครับผมมาเป็นไพ่เดอะซันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่คนรักของคุณจะทำตัวดีมากขึ้นนะครับผมภาวะของการที่ขี้หึงขี้หวงมากเกินไปหน่อยหรืออะไรต่างๆนานาจนทำให้คุณกับเขาเนี่ยมีปากมีเสียงหรือว่ามีการปรับความเข้าใจกันมากพอสมควรก็ตามนะครับผมมันจะค่อยๆมีทิศทางไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับผมมาเจิดจรัสมากขึ้นนะครับสำหรับความรักของชาววันพฤหัสบดีนะครับผมอย่างไรก็ตามนะผมมันจะเกิดจากการที่คุณกับเขาเนี่ยมีลักษณะของการที่เคลียร์กันก่อนนะครับผมเคลียร์กันแบบใช้น้ำอดน้ำทนนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับผมคุณอย่าไปใจร้อนกับเขาจะดีที่สุดนะครับผมใช้ความใจเย็นใช้ความอดทนนะครับผมเขาจะเรียนรู้ได้ด้วยตัวของเขาเองนะครับผมเขาจะค่อยๆปรับความยังไงครับความสัมพันธ์อะไรต่างๆให้มันดีขึ้นปรับปรุงตัวให้มันดีขึ้นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นคำตอบสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับผมว่าให้ใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวนะครับผมใช้ความอดทนอดกลั้นนะครับผมแล้วก็ใช้ความพยายามของคุณในการที่จะพูดคุยกับเขานะครับผมและอะไรต่างๆจะค่อยๆดีขึ้นนะครับผมบอกไปตรงๆเลยนะครับผมว่าเอ้ยอย่างนี้มันไม่โอเคนะมันไม่แฟร์นะคุณเล่นแบบว่าไปเที่ยวไปสนุกสนานไปอะไรต่างๆนานาได้แต่คุณห้ามไม่ให้ฉันไปไหนเลยไม่ให้ฉันทำอะไรเลยฉันจะมีเพื่อนมีฝูงจะทำอะไรก็ไม่ได้นะครับผมตรงนี้แหละครับผมคุณเปิดใจคุยกับเขาไปเลยนะครับผมแต่อย่าคุยด้วยการใช้อารมณ์นะครับผมคุยด้วยการใช้ความใจเย็นอดทนอดกลั้นนะครับผมจะมีท่าทีที่เป็นท่าทีที่ดีขึ้นมาจากเขาได้เช่นกันในเดือนสิงหาคมนี้นะครับผมอาจจะเป็นตัวของเดอะซันหมายถึงว่า การประสบความสำเร็จในเรื่องของการที่จะเคลียร์กันเคลียร์ปัญหาอะไรต่างๆนานากันอย่าเพิ่งตัดสินใจในการที่จะยุติความสัมพันธ์นะครับมีแนวโน้มที่เขาจะปรับปรุงตัวได้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับผมเพราะว่ามีไพ่ของตัว The Sun มาเป็นบทสรุปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลองเปิดใจคุยกับเขาดูอีกสักตั้งหนึ่งนะครับผมว่าคุณไม่ชอบคุณไม่รู้สึกโอเคเลยในการที่โดนหึงโดนหวงมากเกินไปหน่อยแล้วก็ในการที่เขาจะไปเที่ยวสนุกล้านลาอะไรกับใครก็ได้แต่ตัวคุณเองเนี่ยไม่มีสิทธิ์จะทำอะไรไม่มีสิทธิ์จะไปไหนเลยแต่ใช้วิธีการอธิบายด้วยความใจเย็นแล้วก็ใช้น้ำอดน้ำทนนะครับผมเขาจะรับฟังคุณนะครับผมความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เห็นผลในทันทีนะครับผมมันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับผมเป็น2เหรียญนะเพราะฉะนั้นต้องให้เวลาสำหรับคู่รักของคุณสักนิดนึงนะครับสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับผมแต่ว่าเปิดใจคุยจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วก็จะทำให้ค่อยๆปรับปรุงตัวของเขาเองได้ในเดือนสิงหาคมนี้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับผมเดี๋ยวผมดูให้ประกบให้ต่อนะครับผมว่าจะเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับความรักของคนมีคู่ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับผมขอดวงความรักนะครับ สำหรับคนมีคู่นะครับผมที่เกิดในวันพฤหัสบดีด้วยนะครับผม ภาวะของการที่มีปัญหาหรือว่าความไม่ชัดเจนหรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันจะค่อยๆคลี่คลายไปได้นะครับผมเพียงแต่ว่านะครับผมคุณอย่าไปคาดหวังมากนะผมเพราะมีไพ่ของตัว7ถ้วยขึ้นมาด้วยนะครับผมคุณอย่าไปคาดหวังว่ามันจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือนะครับผมให้ค่อยๆปล่อยวางนะผมทิศทางของเขาเนี่ยเขาจะค่อยๆใช้เวลาปรับปรุงตัวเองหรือว่าค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนเพราะว่ามี The Sun ขึ้นมาเป็นบทสรุปเพียงแต่ว่ามันมีไพ่ของ The Moon มากำกับด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับผมไพ่ออกมาบอกว่าคุณต้องใช้เวลากับเขามากพอสมควรแล้วก็จะต้องปลงกับนิสัยของเขาให้มากพอสมควรนะครับผมอย่าคาดหวังว่าเขาจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือภายในทันทีทันใดนะครับผมเพราะว่ามันน่าจะเป็นนิสัยหรือว่าเป็นอะไรที่อยู่ลึกๆภายในจิตใจของเขานะครับผมความเห็นแก่ตัวของเขาที่มันค่อนข้างจะมีเยอะความขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงแล้วก็เป็นลักษณะที่ไม่ยอมให้คุณไปไหนเอาซะด้วยแต่ตัวเขาเองเนี่ยเขาลันลาได้เต็มที่นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณจะเคลียร์เขาเนี่ยคุณต้องทำใจไว้ส่วนหนึ่งนะครับผมอย่าไปคาดหวังมากว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงได้แบบหน้ามือเป็นหลังมือนะครับผมคนคนนี้นะครับผมคู่รักของชาววันพฤหัสบดีจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงแบบซึมซับนะครับผมเหมือนกับว่าพอคุณพูดคุยเปิดใจเข้าไปเขาจะเก็บเอาไปคิดนะครับผมเขาจะเก็บเอาไปคิดแต่คุณก็ต้องใช้ความใจเย็นอดทนอดกลั้นแล้วก็ใช้การปลงปล่อยวางสำหรับคนรักของคุณมากพอสมควรและอะไรต่างๆมันจะค่อยๆเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับคู่รักของชาววันพฤหัสบดีนะครับผม ก็ดูท่าทางแล้วน่าจะดื้อหนักพอสมควรนะครับสำหรับคู่รักของชาววันพฤหัสบดี ก็ต้องใช้ความอดทนและความใจเย็นสำหรับคู่รักของคุณมากให้มากที่สุดนะครับและอะไรต่างๆจะค่อยๆดีขึ้นนะครับสำหรับดวงความรักของชาววันพฤหัสบดีนะครับผมต่อไปนะครับผมมาดูดวงของคนที่มีคนคุยกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าในเดือนสิงหาคมนี้ดวงความรักของคุณจะเป็นยังไงนะครับสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับผมขอดวงความรักนะครับของคนที่มีคนคุย ที่เกิดในวันพฤหัสบดี ในเดือนสิงหาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับ สำหรับคนที่มีคนคุยนะครับผมสำหรับดวงความรักของคนที่มีคนคุยนะครับผมโอ้โหคุณกับ คนมีคู่เนี่ยได้เจอกับคนที่แนวเดียวกันเลยนะครับผมคนที่มีคนคุยก็เช่นกันนะครับผม คุณได้เจอคนที่ค่อนข้างจะมีโลกส่วนตัวมากพอสมควรนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะยังไงครับเข้าถึงยากนะผมมีความเป็นกบฏมีความขวางโลกมากพอสมควรนะครับผมมาเป็นแฮงแมนนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับคนที่คุณกำลังโฟกัสอยู่เนี่ยเป็นคนที่หัวดื้อหัวรั้นแล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมเรียกได้ว่าเป็นคนที่ปากไม่ตรงกับใจอย่างรุนแรงนะผมแล้วก็เป็นคนที่มีความเอาแต่ใจของตัวเองอย่างรุนแรงอีกต่างหากนะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยจะยังไงครับไม่ค่อยจะมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นสักเท่าไหร่นะครับผมนึกจะพูดทำร้ายจิตใจใครก็พูดนะผมมีไพ่ของตัว King of Swords มาด้วยนะครับผมนึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไปนะครับผมอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะสร้างความปวดหัวให้กับคุณไม่ใช่น้อยนะครับผมสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับผมคุณเจอกับสายแบบสายอินดี้สายโลกส่วนตัวสูงแล้วก็เป็นคนที่ปากร้ายด้วยนะครับผมบทที่จะพูดว่าคำว่าไม่เนี่ยก็ไม่ทันทีเลยนะครับมีความเอาแต่ใจตัวเองสูงมากๆนะผมทำให้คุณค่อนข้างจะปวดหัวกับเขาไม่ใช่น้อยนะครับผมแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของเดือนสิงหาคมเหมือนคุณกับเขาจะเริ่มจูนกันติดนะครับผมเริ่มมีลักษณะของการที่มองไปในอนาคตข้างหน้าร่วมกันนะครับผมเหมือนกับว่าเขาจะเริ่มที่จะอะไรครับเริ่มที่จะเปิดใจกับคุณมากขึ้นนะครับผมเริ่มจะพูดคุยกับคุณมากขึ้นมีเวลาให้คุณมากขึ้นแต่คนคนนี้อย่างที่บอกนะผมเป็นคนที่ไว้วางใจไม่ค่อยจะได้นะผมบทจะมาเขาก็มาเป็นพายุนะครับผมบทจะมาเขาก็โอ้โหมาดูแลเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดีคุยกันถึงเรื่องอนาคตคุยกันว่าจะฝากอนาคตจะอะไรนู่นนี่นั่นอะไรไปกับคุณแต่พอเข้า พอผ่านจุดพีคไปนึกออกไหมครับพอคุณเริ่มตายใจแล้วว่าเขาคนนี้เอ้ยน่าจะดีและความสัมพันธ์เหมือนจะคืบหน้าเอากลับกลายเป็นเหมือนเดิมอีกครับผมเข้าอีหลอบเดิมอีกนะครับผมเป็น10ดาบนะผมคุณกลับต้องไปเจอกับความผิดหวังเข้าอีกนะครับผมในเดือนสิงหาคมนี้นะครับผมสำหรับคนที่คุณกำลังโฟกัสอยู่นะครับผมแล้วก็อาจจะเจอกับเรื่องที่ค่อนข้างจะเจ็บปวดหนักพอสมควรเลยนะครับผมไม่ว่าจะเจอกับว่าเขา อยากจะยุติความสัมพันธ์หรือว่าหายไปเฉยๆก็มีนะครับผมหรือในบางคนอาจจะไปเจอตอนะครับผมว่าเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วหรืออาจจะมีมือที่3เข้ามาทำให้คุณเจ็บปวดและผิดหวังก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยทำใจเอาไว้ส่วนหนึ่งเลยนะครับสำหรับคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับผมในเดือนสิงหาคมเนี่ยคุณอาจจะเจอเรื่องราวที่ไม่คาดฝันนะครับผมเหมือนอะไรอะไรมันจะดีแล้วผมกลับกลายเป็นว่าเขาทำให้คุณต้องผิดหวังแล้วก็เสียใจซะอย่างนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นทำใจเอาไว้ส่วนหนึ่งในเดือนสิงหาคมนี้สำหรับคนที่คุณกำลังโฟกัสอยู่เนี่ยมีโอกาสที่คุณจะเจ็บปวดจากการที่เขามีอะไรปิดบังและซ่อนเร้นแล้วก็ทำให้คุณต้องเสียใจได้เป็นหลักนะครับผมหรือในบางคนอาจจะไปเจอกับการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันหนักหนาสาหัสพอสมควรก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับผมเตรียมใจไว้ให้ดีนะครับผมเพราะว่ามีไพ่ของ10ดาบขึ้นมานะครับผมในเดือนสิงหาคมนี้สำหรับคนที่มีคนคุยนะครับผมอาจเจอกับพวกว่า เอาแต่ใจตัวเองค่อนข้างจะสูงแล้วก็มีความแบบยังไงครับมีความแบบอยากจะทำอะไรก็ทำนึกจะมาก็มานึกอยากจะหายก็หายก็ต้องทำใจไว้สักนิดนึงนะครับผมแล้วอ่ะต่อไปเดี๋ยวมาดูไพ่ประกบกันต่อนะครับผมว่าดวงความรักของคุณกับเขาจะเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับคนที่มีคนคุยนะครับผมอ่ะขอดวงความรักนะครับของคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันพฤหัสบดีด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับผมนี่แหละครับผมมันจะเป็นความรักที่เหมือนกับจะดีก็ดีไม่สุดแต่พอคุณจะตัดใจนะผมพอคุณไปเจอกับเรื่องที่มันทะเลาะกันหนักหน่วงแล้วคุณรู้สึกว่าคุณรับไม่ได้แล้วก็อยากที่จะตัดสินใจนะผมว่าไม่เอาแล้วพอแล้วเขากลับจะทำตัวดีกับคุณขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเหมือนกับคนคนนี้จะไม่ยอมเสียคุณไปแต่ก็ไม่ยอมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณให้มันคืบหน้าไปสักทีนะครับผมอย่างที่บอกแล้วมีความแบบว่ามีความเห็นแก่ตัวมีความเอาแต่ใจมีความเป็นกบฏเนี่ยมีความขวางโลกอีกต่างหากนะครับผมค่อนข้างจะเจอกับสายที่สร้างความปวดหัวให้กับคุณไม่ใช่น้อยนะครับผมและพอบทที่คุณตัดสินใจแล้วว่าจะไม่เอานะผมตัดสินใจที่จะไม่ไปต่อเขากลับจะมาทำตัวดีกับคุณซะอย่างนั้นนะครับผมทำตัวดีกับคุณทำตัวมีความมั่นคงยอมเปิดใจยอมพูดยอมคุยดีๆกับคุณซะอย่างนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องอยู่ที่คุณนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีว่าคุณจะเอายังไงนะครับผมเพราะว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะอย่างนี้ไปสักระยะใหญ่ๆนะครับผมพอบทที่คุณอยากจะตัดใจเขาจะไม่ยอมเสียคุณแต่พอบทที่คุณจะจริงจังจริงใจกับเขาเขากลับมีเรื่องทำให้คุณต้องปวดหัวมีเรื่องทำให้คุณต้องผิดหวังอยู่ซ้ำๆอย่างนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ผมก็ดูให้เป็นไกด์ไลน์นะผมว่าการตัดสินใจมันต้องขึ้นอยู่กับตัวคนวันพฤหัสบดีแล้วนะครับว่าจะเอายังไงกับคนคนนี้นะครับผมเพราะว่าเขาจะมีลักษณะเป็นอย่างเงี้ยไปสักพักใหญ่ๆนะครับผมจะมีลักษณะที่ยังไม่ให้ความชัดเจนกับคุณแต่พอคุณตัดสินใจที่จะจากเขาไปเขาก็จะไม่ปล่อยคุณไปแล้วมันก็จะยังคงเป็นอย่างนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับสำหรับคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ ดูแล้วก็น่าจะเหนื่อยแล้วก็ค่อนข้างจะสร้างความปวดหัวให้กับคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันพฤหัสบดีไม่ใช่น้อยนะครับสำหรับคนที่คุณกำลังโฟกัสอยู่ในตอนนี้นะครับผมต่อไปนะผมมาดู ดวงของคนโสดที่เกิดในวันพฤหัสบดีในเดือนสิงหาคมนี้กันบ้างดีกว่านะครับว่าดวงคนโสดจะเป็นยังไงสำหรับเดือนสิงหาคมนี้นะครับขอดวงความรักนะครับสำหรับคนโสดที่เกิดในวันพฤหัสบดีในเดือนสิงหาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับสำหรับชาวโสดนะครับ ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับผมสำหรับดวงความรักของชาวโสดนะครับผมชาวโสดนะในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมก่อนจะเข้าสู่เดือนสิงหาคมนะครับผมคุณมีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะหวาดกลัวหวาดระแวงกับความรักมากพอสมควรเหมือนกันนะครับผมคุณมีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะห่วงพื้นที่ส่วนตัวของคุณมากพอสมควรเลยนะครับเหมือนกับใครเข้ามาหาคุณในช่วงนี้คุณจะมีท่าทีของการที่ไม่ค่อยจะเปิดใจสักเท่าไหร่เหมือนคุณจะมีอะไรบางอย่างที่ติดหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่ยังอยู่ในใจของคุณแล้วทำให้คุณหวาดกลัวหวาดระแวงใครที่เข้ามา ในชีวิตของคุณไปซะหมดนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับผมแต่ถามว่าคุณรู้สึกยังไงคุณก็มีความเหงาเกิดขึ้นในหัวใจนี่แหละครับผมมี Hermit ขึ้นมานะเพราะว่าฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของการที่ใจหนึ่งก็กลัวความรักแต่อีกใจหนึ่งก็เหงาอยากจะมีใครสักคนจะเป็นอยู่อย่างนี้นะครับผมเหมือนก็จะเป็นภาวะที่เหมือนกับคุณจะปรับตัวกับความผิดหวังกับความรักมาแบบสดๆร้อนๆหรือไม่ก็บางคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเข็ดขยาดกับความรักมากพอสมควรก็เป็นไปได้แต่อีกใจหนึ่งมันก็อยากจะมีใครสักคนเข้ามาเช่นกันนะครับผมจะเป็นภาวะของการที่ต่อสู้กับจิตใจของตัวเองหนักพอสมควรเหมือนกันนะครับสำหรับชาวโสดที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับผมแต่พอเข้าสู่ในช่วงของต้นเดือนสิงหาคมเท่านั้นแหละครับผมคุณจะมีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะเปิดตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับผมหลังจากที่อาจจะกลัวอาจจะหวาดระแวงนะครับผมแต่คุณจะมีท่าทีที่อ่อนโยนกับความรักมากขึ้นนะครับผมแถมยังจะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตของคุณซะด้วยนะครับผมจะเป็นคนที่มาพยายามแล้วก็ทุ่มเทให้กับคุณเป็นอย่างมากพอสมควรเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่เป็นสายอบอุ่นสายดูแลแล้วผมน่าจะเป็นคนที่มีอายุอาจจะมากกว่าคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีก็เป็นไปได้นะครับผมแต่จะเป็นคนที่คุณจะมีความรู้สึกยังไงครับรู้สึกอบอุ่นเวลาที่ได้อยู่ใกล้เขานะครับผมเพราะเขาจะเป็นคนที่เหมือนกับพยายามเที่ยวไร้เที่ยวขื่อคุณแบบทั้งวันทั้งคืนเช่นกันนะครับผมจะมีใครเข้ามานะครับผมแล้วก็น่าจะเข้ามาในบางคนอาจจะเจอแล้วด้วยก็เป็นไปได้นะครับผมแล้วก็ถามว่าจะเป็นยังไงนะครับผมคนคนนี้มีเกณฑ์สูงนะที่เขาอาจจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์กับคุณได้มากพอสมควรเลยนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความจริงจังแล้วก็จริงใจให้คุณมากพอสมควรแล้วก็อาจจะมาทำให้การที่คุณแบบปิดตัวเองแล้วก็หวาดระแวงกับความรักเนี่ยคุณจะเปิดใจขึ้นอีกครั้งหนึ่งกับคนคนนี้ด้วยก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับผมสำหรับชาววันพฤหัสบดีมีเกณฑ์ที่คุณจะเจอคนที่ถูกใจนะครับผมแล้วก็ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยอาจจะพัฒนากันไปอย่างรวดเร็วมากในเดือนสิงหาคมนี้ก็เป็นไปได้นะครับสำหรับชาวโสดที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมว่าดวงความรักของชาวโสดที่เกิดในวันพฤหัสบดีจะเป็นยังไงอีกนะครับ ขอดวงความรักนะครับสำหรับชาวโสดนะครับ มีเกณฑ์สูงมากๆนะผมคนคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่คุยถูกคอกับคุณมากพอสมควรเหมือนกันนะครับผมและคนคนนี้อาจจะไม่ได้มาแบบว่าไม่ได้มาแบบยังไงครับไม่ได้มาโรแมนติกกับคุณมากนึกออกไหมครับเขาน่าจะเข้ามาค่อยๆคุยกับคุณเหมือนเป็นเพื่อนคู่คิดให้คุณมากกว่านะผมเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณนะครับผมแล้วเขาก็จะมีการสื่ออะไรบางอย่างที่เขาจะส่งสัญญาณมาให้คุณว่าเขาอ่ะไม่ได้คุยกับคุณหรือว่าไม่ได้คิดกับคุณเป็นแค่เพื่อนเป็นแค่พี่แค่น้องนะครับผมเพราะเขาจะมีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะหยอดเหมือนกันนะครับผมเหมือนกับจะหยอดทางข้อความมาด้วยนะครับผมเพราะมีPage of Wands ขึ้นมาด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นลักษณะที่เขาอ่ะจะมีการยังไงครับมีการที่พัฒนาความรักความสัมพันธ์กับคุณไปได้อย่างรวดเร็วมากพอสมควรเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีความจริงใจให้กับคุณมากพอสมควรเหมือนกันนะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นคนที่มีฐานะค่อนข้างจะดีอาจจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเงินด้วยก็เป็นไปได้นะครับผมแล้วก็จะเป็นคนที่เหมือนกับยังไงครับคุยกับคุณได้แทบจะทุกเรื่องคุยกับคุณได้แทบจะทั้งวันทั้งคืนแล้วก็มีการแสดงออกถึงการที่พยายามทุ่มเท ให้กับคุณไม่น้อยเช่นกันนะครับผมแล้วในบางคนเนี่ย อาจจะได้เจอแล้วก็เป็นไปได้แต่ถ้ายังไม่ได้เจอเดี๋ยวก่อนที่จะจบเดือนนี้ก่อนที่จะหมดเดือนสิงหาคมเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนคนนี้ค่อนข้างจะสูงมากเช่นกันนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามสำหรับชาวโสดที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ แล้วสำหรับวันนี้นะครับผมก็จบคำทำนายของชาววันพฤหัสบดีเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในความรักสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ